สวัสดีครับเดี๋ยวผม SGM วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Silksong ในตอนที่ สอง ก่อนจะไปรับชมเกมนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเล่นเกมดีแบบนี้ต่อไปนะครับ ว่ามาเล่นเกมแนวอินดี้กันครับ หลังจากไอตอนที่ แล้วเล่นในมือถือ ไอ โชว์แบบไม่ได้อัดเสียงครับมามาลุยกันต่อเลย เรามาถึงนี้ พอเล่นได้ครับเกมอินดี้ แนวผจญภัยดูด้านบนสิไม่มีอะไร ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรไปกันต่อฮะ มาฟันเข่าเล่น มา มาด้านล่างกันฮะ <coughs> เสียงอะไร เปิดประตูไม่ได้เหรอ ต้องเปิดประตูฮะ ข้ามไปทางนู้นเฮ้ย แรงอะไรวะ โอเค สามทีครับฟันสามที นี่ตัวนี้ก็มีว่ะ มา ด้วงเหรอฮะด้วงเหรอ ไม่ใช่ด้วงเหมือนปูฮะ มาโอเค โดดไป ด้านล่างมีไปต่อไหม ไม่มีว่ะลงลงหน่อย ตรงนี้มีอะไร กำแพง ฟันไม่แตกว่ะ อืมแทงกระดูกครับ อ๋อไอ้ด้านล่างมันอยู่ตรงนี้ ขึ้นไปก่อน หาทางไปให้ได้ฮะ ตรงนี้มีอะไรเอ่ย มา อุ้ย อุ้ยอุ้ย ตรงนี้ประตูเปิดไม่ได้ตรงนี้ โดดไป ไอ้ดวงยักษ์มา แทงก่อนแทง แทง แทง double double ครับ อุ้ยเหี้ยโดนโดนโดนอุ้ย อืมแตกไปซะ ไม่ระวังกันครับ ชาร์จพลังก่อนโอ้โหเกือบตายเนี่ย มาเกือบไปแล้วโอ้ ด้านล่างนี่มีอะไรตำบลไปไม่ได้ต้องด้านล่าง อืมแทงกระดูกมา ตัวตัวอะไรวะ อืม ตัวอะไร อุ้ยเฮีย อุ้ยเกือบโดน โดด มาแตกไป จะไม่ชินกับปุ่มฮะ ทางนี้อ่ะ เฮ้ยลงไปได้ ตัวตัวเฮียอะไรวะ เฮ้ยมามา สามทีครับระเบิด ลูกกระจอกเหรอมาเก็บเก็บเวลก่อนอุ้ยเฮียโดน กระโดดดิ ชาร์จเออชาร์จพลังแล้ว เฮ้ยกระโดดกระโดดกระโดด โอ้ยเฮียโดน มาแตก โดด เออแตกตัวอะไรไหม เฮ้ยตัวยักษ์ เฮ้ยเฮีย มา มา โดดไปสิจ๊ะ โดดไปสิจ๊ะ โอ้โห perfect dodge ครับ เปิดประตูให้ฉันซะ ทางนี้ไปไหนวะ อ๋อ ทางนี้ ทางนี้ ลงไปมีอะไรไหม มีให้มีอยู่แล้ว สวิตช์เออ เปิดสวิตช์ตรงนี้ เออ ฉันเปิดประตูให้นายแล้วเพื่อน ย้อนกลับไปดูสมบัติกันฮะ ชาร์จพลัง เป็นไงเล่า ลองไปทางซ้ายสิ มีอะไรไหมโดดไปฮะ ไปตรงหญ้าเขียวชอุ่ม กดไม่ค่อยโดนครับผม ไปฮะ ไปทางนี้ ลองขึ้นไปด้านซ้ายดิ ขวาไปแล้ว เฮ้ย ไอ้กระดูก มา ครับ ทางนี้อ่ะ อุ้ย ไม่แตกว่ะ ไม่แตกก็ไปทางอื่น มา เดี๋ยวเราขึ้นไปด้านบนดิ ทางนี้ทางเดิมเนี่ย ที่เราปราบบอสเนี่ย เฮ้ย เออ ใช่แล้ว อุ้ย ลูกประคำ เอาไว้ครับของ เก็บเก็บเก็บให้เรียบ ลูกปัด ไม่ใช่ลูกประคำ นี่ เก็บให้เกลี้ยง เฮ้ย มันพุ่งมาทางนี้เลย สิบสี่ลูกไป ตรงนี้มีที่เซฟด้วยว่ะ ลูกปัด นี่ไง บัลลังก์เซฟ มา เก็บลูกปัดให้เกลี้ยง เก็บเก็บ ดูที่มีอะไรไหม นี่ฮะ มีลูกปัด ระเบิดลูกปัดไปซะ เกาะด้วงเหรอ ทางนี้มีอะไร ไป ยังเอาไปได้ออก เซฟก่อนพวก มา เปิด ได้ไปเพื่อทำเก้าอี้เซฟครับ มา บัลลังก์ กันเหนียวไว้ก่อนจะได้ไม่เริ่มต้นไกล ตรงนี้อะ เปิดได้ไหม คืออะไรไม่รู้ฮะ ดูวับเปล่า มา มาที่ใหม่ละ ลาวาทั้งนั้นเลย ตัวด้วง ฟันตายภายในสามทีฮะ ด้านบนนี่อะไรวะ อะไรเอ่ย ขึ้นยังขึ้นไปไม่ได้ ต้องระวัง ด้านล่างมีอะไร ส่องดูก่อน อุ้ยเร็วลาวา เกือบไปแล้วเรา ขึ้นซ้ายมา เปิดประตูก่อน ตัวเฮียอะไรวะ อืม สามทีเหมือนกันฮะ โดด มาสามทีมกัน เอ้ยเอ้ยทางลัด เฮ้ยตัวดวงใหญ่ เฮ้ยแทง เฮ้ยเชี่ย อืมแตกไปซ้ายเกือบไม่ทันเชี่ยละ เกือบลบไม่ทันครับไปทางนู้นซ้าย โอ้ยเฮือ โอเค โดดไม่พ้น ขึ้นทางขวานี่ นี่คืออะไร อืมอืมแตกไปซ้ายเวน นะฮะ เหาะขึ้นไปเลย โดดขึ้นมาเลยครับบอย ตรงนี้คืออะไร โดดขึ้นไปสวยๆ ไอ้หินนี่หินก้อนนี่หว่า เฮ้ยเชี่ย อืมฟันฟันไป โดดไปฮะ เฮ้ย หินก้อนหินก้อน อืมหนึ่งสองสาม สี่ห้าหกทีฮะ หกทีแตกฮะ ลองไปด้านซ้ายดีกว่ามีอะไรไหม เฮ้ยคืออะไรวะ อะไรนะอ๋อต้องไปคราฟที่ใส่พลังเยส ต้องไปนั่งโต๊ะถึงจะคราฟได้ครับ ทำลายหายก่อน โดดขึ้นไป ตอนนี้ยังไม่มี skill dash เฮ้ยเฮีย รอก่อน มาดิ เฮ้ยแตกแตกเฮีย มาสามทีฮะ มันจะดูดหินได้เหรอ ไม่มีอะไรฮะกระโดดไป กระโดดขึ้นมานี้ มาสามทีเหมือนกัน เฮ้ย มาทางนี้เหรอ ทางนี้มีทางไปต่อเดี๋ยวขึ้นบนก่อน มีอะไรนะค้นหาเยอะ กระโดดแบบดิจิตอลเฮ้ย มาซ้ายก่อนฮะ ตัวนี้คืออะไร หิน อ๋อไอ้ที่ เออตรงตรงอ๋อ ด้านล่างมีอะไรเฮ้ยคันโยก เยเคป่ะ โอเคได้ได้อยู่ อ๋อจะได้ไม่ต้องวิ่งไกล มาโดดขึ้นนี้ได้เลย ไปทางนี้ ไปอีก ไปทางนู้นอีก คันโยก คันโยก เสียงอะไรวะ อ๋อจุดจุดเริ่มต้นนี่เองเมื่อกี้ อ้าวชิบหายแล้ว ล่วง โดดขึ้นมาได้ไม่เป็นไร ใครร้องเพลงวะ เฮ้ย ตัวอะไรวะ ลูกปัดนี่คือคืออะไร เฮ้ย เฮ้อ
Tushanka.
คืออะไร มีอะไรให้ขาย
Mieszko.
Megina Fora.
Los Kakor. Mieszko.
อ๋อ ขายของฮะ ซื้อของได้ไป
Kartena.
ตอนนี้ฉันยังไม่มีลูกปัดมาขายให้นายเลย
Ushke.
ไปก่อนสิ เฮ้ย ตรงนี้คืออะไร เฮ้ย ต้องขึ้นไปด้านบน ฟาร์มซ้ายก่อนครับ ด้านขวาค่อยไป มา ฟาร์มลูกปัดก่อน เฮ้ย ตัวเหี้ยอะไรวะ เฮ้ย เฮ้ยเหี้ยโดนโดน เฮ้ย มีลูกปัดเต็มเลย เฮ้ย มีลูกปัดเต็มเลย ชาร์จพลังก่อน เฮ้ย คุ้มว่ะ เฮ้ยเหี้ย ไม่ทันระวัง ไม่ทันระวัง ต้องไปเปิดสวิตช์ ได้สิ ไอ้ยัยยัย เฮ้ย พ่นมาแล้ว เฮ้ย เกือบ เกือบเดี้ยงว่ะ โอ้ยเหี้ย ว่าลงจะมาลงมาเอาปัดซะหน่อย เฮ้ย เจ็ดสิบแล้ว ค่อยไปซื้อของที่มอนั่น ไป เปิดประตูก่อน เปิดก่อนอะไรก็ไม่รู้ ประตูอะไรก็ไม่รู้ เฮ้ย ทางขวา อุ้ย ลูกปัดเต็มเลย เก็บลูกปัด ลงไปด้านล่างไหม ไป ไปนู้น ขึ้นไป ลอยขึ้นไปเลยเพื่อน เฮ้ยเหี้ย ชิบหายกับดัก เฮ้ย ตัวนี้มาแล้ว เหี้ยเกือบตาย เรน ตรงนั้นเลยวะ มีกับดักวะ อ๋อ มันขึ้นไปทางนู้นได้ เดี๋ยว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 หาทางไป โดดมา มีกับดักไหมเอ่ย ระวังกับดักให้ดี เฮ้ย นก นก เฮ้ย กับดัก อุ้ย อุ้ย ตัดเชือกกับดักแล้ว อืม ไม่พ้นสายตาข้าหรอก ด้านล่างมีอะไร ด้านขวา เฮ้ย เฮีย ไม่จำ เชือกกับดักอยู่อะ เฮ้ย เฮีย จะตาย เฮ้ย อืม แต่ชาร์จไม่ได้แล้วด้วย เฮีย โดนอีกสองทีตาย เฮ้ย กับดัก เออ ลงมาดิ มีลงมาวะตายกูจะตายเอา โดดมาสิเวน เอ้ย เออแตกเลยฮะ เริ่มใหม่เลยดิเค ดียังมาเกิดตรงนี้ ไป เราสร้างทางลัดไว้แล้ว เดี๋ยวขึ้นไปสักแป๊บนึง ไม่เป็นไรเริ่มใหม่ มาไปเก็บ ของลูกปัดด้วยอุตส่าห์จะเอามาซื้อฮะ เราต้องมีของติดตัวแล้วตัวนี้ เฮ้ยเฮียวิ่งไม่ทัน ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่ ไปนู้น ไปซ้าย มันสปอนใหม่หมดเลยฮะ ลอยขึ้นไป มา โดดไปโดดไป เฮ้ยเฮีย เร่นชาร์จให้เต็มโอเคเดี๋ยวค่อยไปหาใหม่ เราต้องไปเอาลูกปัดเราขึ้นมาก่อนเพื่อจะไปซื้อของ โดดไป มาเอาใหม่ใหม่ โดดขึ้นไป เฮ้ยตรงนี้ไอ้เหี้ยเปิดไม่ได้ลืมเปิด มันเปิดได้ฮะมันต้องไปเปิดก่อน ขึ้นมาบนสุดแล้วมัวแล้ว ใช้ทางเมื่อกี้ป่ะนะ ใช่ใช่ใช่จำได้จำได้ ทางดีนะเปิดเวลา เปิดระฆัง เอาเหี้ย ขึ้นไปสิพวก โอ้ยลูกปัด เย้ยเย้ย เดี๋ยวฉันไปหาลูกปัดก่อนเดี๋ยวฉันมาซื้อของ บินขึ้นมา ทางขวานี่คืออะไร นี่ตัวอะไรวะ อ๋อมันต้องมีของ ต้องมี skin ใหม่ฮะ พอจำได้ลางๆไปดีกว่า ไปหา skin ดีกว่า นี่มาฟาร์มลูกปัดตรงนี้ได้ฮะ เฮ้ยอ้วกมา วกมาเออวกมาเก็บลูกปัด วกมา แตกไปซ้ายเวน ตัวบนนี่สิเจ้าปัญหาเลยล่ะ วกมา วกมา นี่นี่โอ้ยเหี้ย โอ้ย เฮ้ย ฟาร์มฟาร์มลูกปัดโอ้ยกดไม่โดน เฮ้ย ดวงดวงน้อยดวงน้อยว่าไงจ๊ะ ขึ้นไป ขึ้นไปเร็ว ขึ้นไปแบบดิจิตอล เหาะ บินขึ้นไป กับดักกับดักกับดัก กับดัก เออจับได้แล้ว ใกล้ถึงแล้ว เนี่ยผมอยากไปทางนู้นนะ โดนมาหนูเออ เอาลูกลูกปัดมาให้ฉันหน่อยเออลูกปัดฉันขอลูกปัดแล้วฉันจะไปซื้อของ ต้องหาทางไปประตูตรงนั้นให้ได้ ตัวเฮียแล้ว ดวงเอ้ยเฮีย อืมเรน ชาร์จพลังก่อน ตรงนี้มีนี่เหนียวด้วยวะเดี๋ยวนะ อ๋อนี่ตรงนี้ที่เราโดน เฮ้ยเฮีย โอ้ยจะตายจะตายเรนก็ไม่ได้ด้วย เรื่องไงลูกปัดเรา ขึ้นไปเอาแล้ว เออ เรน มาชาร์จแบตมา เฮ้ยเฮีย อืมลงไปก่อน เออลูกปัดร้อยกว่าแล้ว เฮ้ยเฮียเฮียตาย เลนก็ไม่ได้แล้ว มาเออ เฮ้ยเฮียเฮียเฮียเฮ้ยเรนเรนไม่ได้วะ ลูกปัดร้อยกว่าแล้ว เราต้องไปเปิดประตูก่อน ด่วนๆเลย เฮ้ยคืออะไรวะเฮ้ยเวทมนต์เลยวะ มี skill โอ้ skill ใหม่ ยึดเค ชาร์จครับ ได้ skin ใหม่แล้ว มา อู้สุดยอดอ๋อทลายไอ้ ใยแมงมุมเมื่อกี้ยิดเค ได้แล้วครับ โอเคอย่างนี้สิ จะไปทางนู้นก่อน อ๋อ ตรงนี้อ่ะ อ๋อตรงที่เราขึ้นมาไม่ได้นี่ นี่ไงใยแมงมุมเมื่อกี้ ทะลวงมันอือ มันเสียค่ากระดูกด้วยครับ เฮ้ยมามามา เก็บลูกปัด มาแตกกันไปซะ อืมกับดักเหรอจ๊ะ นี่ไง เก็บ โอเค แต่ไปหา จุด save ก่อน ค่อยมาล่าใหม่ ลงไป ลงไปเรื่อยๆ คนขายของไหนวะ เฮ้ยตรงนี้ไม่ไม่เคยมา ไอ้เหี้ยเสียของ ด้านล่างตกไปน่าจะ เริ่มใหม่ แน่นอนมานี้ ตรงมาทางนี้ก่อนดิ มันจะมีสิ่งของซ่อนเร้นอุ๊ย ดีนะที่มาอุ๊ยลูกปลาเต็มเลย ดีนะที่มาแวะมาหน่อยจ้า เฮ้ยมึงจะกิ้งไปไหนนี่นะ เก็บลูกปัดก่อน ระเบิด โอเคสองร้อยกว่า โอเคมา ไปฮะ ด้านล่างนี่มีเฮ้ยมีกรง ตกลงไปเลยไหม เฮ้ย คันโยกยิดเข้ อ๋อมีลิฟต์ โอ้สะดวกสบายโอ้ my god สุดยอดเลยไม่ต้องเริ่ม วิ่งไปเริ่มใหม่แล้ว ตรงนี้อ่ะ รี save อยู่ด้านหน้าเหรอ คืออะไรวะ อ๋อ รี save อยู่ด้านหน้า ลืมไปฮะ ค่อย มีลิฟต์ขึ้นไปแล้วเดี๋ยวเราจะไปซื้อแผนที่กัน ว่าเราต้องไปเปิด map ตรงไหนบ้าง ในตอนที่สามครับเดี๋ยวผมขอไป save ก่อน ยี่สิบกว่านาทีครับ เฮ้ยไอ้เหี้ย ไม่ตั้งใจจะขึ้นไป ลงมาก่อนไอ้เวน นี่ไงต้องเริ่มใหม่อะ มา craft skill อะไรได้บ้างนี่ใส่ skin หิน โอเคมา มาโอเคครับในตอนที่สองนี้ SGM ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในตอนที่สามถ้าใครชื่นชอบเกมนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในเกมดีแบบนี้ต่อไปด้วยครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ